Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Fairy Tail Fierce Fight นะท่านผู้ชมนะโคตรหล่อโคตรตรึงคนดูนี่ก็เป็นเกมแบบว่าแนวต่อสู้นะครับจาก Fairy Tail นะคนดูนะ อันนี้เป็นผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟจีนนะคนดูนะมันจะเหมือนกับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path เลยนะครับ มีสกง skill ไว้ใช้ด้วยโคตรโหดโคตรตรึงคนดู เราสามารถสลับตัวได้ด้วยนะครับ นี่เราก็เพิ่งเล่นนะซื้อไปแบบ น้องเจโนตรึงคนดูไปเดเราวู้ ตึงเปรี้ยเลยแหละพี่ บอกเลยเฮ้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 ยรับตัวมันก่อนครับคนดูนะนี่ skill ไปหน่อย ดูดพลังฟันนี่เอาดิโคตรหล่อโคตรเท่แต่ตัวนี้มันเป็นตัวโกงนะคนดูตัวเคียวเนี่ยภาคแรกๆนะครับเอานัดซื้อลงมาดีกว่าเออแม่งเฮ้ยกดโดนปุ่มอะไรวะเนี่ย เอ้ยมาดิมาดิ skill สักหน่อย skill สักหน่อยมาตัว ยังรอยังตรึง เย้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูนะผมสลับนี่ลงมาก่อนเดี๋ยวมันโดนปุ่ม skill เอาดิเอาดิเฮ้ยเกมนี้ออนไลน์ได้ด้วยนะมันเป็นเกมออนไลน์นะครับคนดูนะเป็นเกมแบบว่า action RPG นะหรือว่า ARPG นั่นเองนะครับ MMO นะเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครต่างๆได้นะครับเหมือนเจ้าตัว เกม อะไรนะไอ้ One Piece Fighting Path เลยนะครับท่านผู้ชม นี่รูปแบบการเล่นนี่มันจะฮิตมากในจีนเลยนะวิธีการเล่นก็วิธีการลงก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมแปะไว้ให้เนาะ ใครอยากลงก็ไปลงได้นะครับนี่แล้วก็มีเอาตัวละครมา3ตัวเกมนี้สามารถที่จะอัพ skill ต่างๆของตัวละครได้ด้วยนะนี่มีให้อัพด้วยนะครับแล้วก็สุ่มกาชาต่างๆนะเนี่ยผมจะอัพเลเวลตัวให้ดูนะครับ ย่ายังรออย่างตรึงคนดูนี่เห็นไหมเราสามารถที่จะเอาตัวขึ้นมาเพื่อที่จะอัพ skill ต่างๆได้ด้วยนะฮะนี่ แป๊บนึงนะผมเอาอาเจลงมาก่อน Very good นะฮะเดี๋ยวเราจะอัพตัวนะฮะท่านผู้ชมนี่มีให้อัพตัวเลยนะเห็นไหมอัพเกรดตัวเฮ้ย อัพไม่ได้อันนี้ของไม่มีให้อัพคนดูไม่เป็นไรนะครับเราก็สามารถที่จะอัปเกรดในส่วน
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
ของชุดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะนี่ชุดพวกเนี้ยนะครับอัพได้นะโคตรรอโคตรตรึง เฮ้ย อัพชุดให้นะซื้อโนตรึงมาคนดู easy yeah แล้วก็เห็นไหม damage 50,000 กว่าเลยนะ <laughs> ทำไม damage มันเยอะจังเลยอะพี่ นี่นะครับอัปเกรดชุดอัปเกรด skill ได้อะไรพวกนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะมีตัวให้เล่นเยอะอยู่นะแต่ผมเอามาแค่นี้นะครับ เอามันเอาแค่3ตัวนะครับเดี๋ยวขอรับของก่อนละกันรับของตึงๆเย้รับให้มดครับรับมดไม่สนใจลูกใครคนดูบอกเลย นี่มีสุ่มกาชาด้วยนะคนดูนะมีสุ่มกาชาด้วยเดี๋ยวผมจะไปสุ่มกาชาให้ดูแป๊บหนึ่งเอามันอยู่ไหนวะไม่ใช่อันนี้เป็น นี่สุ่มกาชาด้วยว่า กาชานะไม่ใช่กัญชาไอ้สัส สุ่มดิ นี่มาที่บาร์แล้วก็สุ่มนะครับน้องๆยังรอยังตรึงมาที่บาร์แล้วก็สุ่มพี่แก เฮ้ย โอ้โหได้ตัวละครมาได้ชิ้นส่วนตัวละครมานะครับอันนี้เราก็สุ่มได้นะอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะสุ่ม มา ต่อเลยครับด่านต่อไปโค้ดหล่อโค้ดตรึงไม่ดึงได้ไงนี่พี่ก็เล่นมือถือ Lenovo Legion Duel 2นะคนดูนะโคตรแรงโคตรตรึงคนดู skill สักหน่อย เย่ skill ลบครับสวย นี่พี่ก็ต่อผ่านพี่ก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดมาด้วยนะคนดูนะ ยังรอยังตรึงคนดู เอาดิเอาดินี่กำปั้นกำปั้น นี่เป็นไงล่ะโคตรหล่อโคตรตรึงนะซื้อเราตรึงเปียเลยนะเนี่ย พลังดูด ดูดสหัสวัต ใส่เลยเด็กครับเฮ้ยมือไปโดน skill เลย ลบก่อนครับสวยเอาอาเจ้ลงมานะอาเจ้แม่งยิงโคตรโหดคนดูแบม ยังรอยังตรึงโอ้ยิงโคตรแรงอ่ะ เกมนี้มีระบบ auto ด้วยนะท่านผู้ชมนะมีระบบ auto ด้วย เย้ อาเจโนตึงครับ รับของตึงๆไปลุยกันต่อเลยฮะ ไหนต่อไปด่านต่อไปนะครับหาของอะตอนนี้คนดูลุยยาวๆนี่ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปด้วยคนดูนะ เอามา skill ก่อน skill ก่อนเฮ้ย ต้องไปดักหน้าหน่อยนะนี่คนดู เอาอาเจลงมาดีกว่าเอาอาเจแม่งโหดกว่า เฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย มันจะทันไหมนี่ จะทันไหมนี่โอ้โหโอ้โห นักสื่อมาครับสวย ดูดครับสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยโอ้ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว สวยสวยสวย skill ไปก่อน skill ไปก่อนนะซื้อโนตึง เฮ้ย ไม่โอ้ไม่งื้อไม่ทันคนดูเพจฟิลเลยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ สงสัยต้องปิดอันนี้ไว้ก่อนมา ปิด skill นะคนดูปิด auto ไว้ก่อน เอาดิเอาดิ มา skill ใหม่ดิ โอ้ยากอยู่ยากอยู่คนดูนี่ มันต้องตีเกาะให้แตกนะครับคนดู เฮ้ย ขอแม่งขยันแตกยากแท้ โอ้โห ก่อแตกโคตรยากคนดู ไม่ผ่านแล้วนี่ไม่ผ่านแล้วนี่ อุ้ย <laughs> มันโหดโพดคนดู ไม่เป็นไรนะครับ นี่มันก็จะมีด่านอื่นให้เล่นนะฮะให้เล่นเยอะเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ up skill อะไรต่างๆพวกนี้ได้นะครับนี่ เอาว่ะ พี่แกนี่ให้ up ได้แล้วว่ะนี่ skill ชิ้นส่วนตัวละครครับโคตรหล่อโคตรตรึง แต่นักซื้อเราก็ตึงอยู่เหมือนกันนะ อาจีมัน damage เท่าไหร่วะ แต่ไม่รู้นักสืบผมต่อยแรงกว่านะนี่เมื่อกี้ เดี๋ยวไปเล่นโหมดปกติดูก่อนแป๊บนึงนะ ไอโหมดอื่นบ้างนะครับชิงธงชิงธงอะไรพวกนี้มีนะนี่เอาอ่ะลุยด่านนี้ก็ได้คนดู ยังรอยังตรึงเอาดิอัดเลยอัดเลยนี่นี่อย่างเงี้ยล่ะ skill ไปสักหน่อย ยังรอยังเท่ยังตรึงคนดู โคตรโหดมากัน3คนนะฮะ มาดิครับน้องมาดิครับน้อง easy easy bro เอาดิเอาดิ skill ไปสักหน่อย skill ไปสักหน่อย สวยครับฟู มาว่ะมาว่ะกระโดดเตะ เรียบร้อยครับ ชนะใสๆหัวใจ4ดวง เย้นักสื่อเราแม่งตึงจัดเลยอะ easy งานต่อไปฮะ เรื่อยๆมาอย่างนี้เรามาหาของก่อนให้ตัวเรามันโหดก่อนนะครับคนดู งั้นแบบมันไม่ไหวนะไปสู้อะไรพวกนี้นะครับ นี่เอาว่ะ เอาดิเอาดิ ต่อยต่อยเลยดิกระโดดเข้าไปต่อยอร่อยชัวร์ พ่นเข้าไปดิครับ skill สักหน่อยกำปั้นกำปั้นกำปั้นนี่เป็นไงล่ะโคตรหล่อโคตรตรึง เอาว่ะเอาว่ะตึงจัดๆเลยครับฟู อ่านต่อไปฮะ วนๆวนๆคนดูผมมาหาของอัพตัวเฉยนะนี่ มาว่ะมาว่ะ เอาดีเอาดี นี่ skill ไปเลย skill ไปเลย โหโคตรอลังการคนดู นี่กำปั้นใส่ใส่ใส่ไม่ยุดชุดไม่อยู่ เอาดิดูดครับสวย ยังรอยังตรึงคนดู กำปั้นอีกรอบหนึ่งสวยครับพี่ ตึงจะจัดเลยครับพี่
อย่างร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
รอยังรอคนดูด่านต่อไปฮะ โอ้รับของมาเรื่อยๆเลยนะคนดู แล้วเมื่อกี้เนี่ยเราเอาของไปหรือยังวะ ได้แล้วแหละมาเจอกับบอสนี่มาเฮ้ยบอสอาจีนี่มา ใส่เลยเดี๋ยวเรากลัวอะไรล่ะ ถ้ากลัวก็นอนอยู่บ้านนี่น้อง มาว่ะมาว่ะ เชดโคตรโหด มาดิมาดิ ต้องเดินตามนะครับนักสื่อโนตึงเรา นี่ดิเป็นไงนะ เผาครับเผารัวๆ แต่ว่าฟอนต์มันเหมือนกับไอ้นี่เลยนะฟอนต์มันเหมือนกับ <laughs> มันดูทรงเก่าๆไปหน่อยฟอนต์ โอ้ใส่กับอาจีครับ โคตรนัวโคตรนัวอาจีแม่งมีเกาะดานนะนี่หลังๆเราเริ่มตีไม่เข้านะครับต้องตีเกาะแกให้แตกก่อนนะ มาว่ะมาว่ะ skill นักสื่อเราต่อยโคตรแรงเรียบร้อยฮะตุยเย่ Yeah very good bro อย่านะน้องนะลองนะจ๊ะ โคตรหล่อโคตรตรึง วิธีการโหลดเจ้าตัวเกมนี้นะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยเด้อคุณดูเด้อหลายคนถามผมมานะครับพี่ iOS มีให้เล่นไหมมีนะครับคนดูนะมี เย้เฮ้ยโอ้ด่านนี้ยังไม่เคยเล่นเลยนี่ว่าไปลุยฮะ อัดลงไปน้ำแข็งมาดิน้องใส่ก่อนเลยกำบั้น โคตรหล่อโคตรตึงกันผมบอกเลยเอาตัวสองมาครับยิงกวาด นี่เป็นไงล่ะ อาเจ้แม่งยิงอย่างแรงนะผมบอกก่อนสไนโนตรึงสไนโนตรึงคนดูนี่เป็นไงล่ะ กวาดเข้าไปได้เลยครับ easy bro อยู่ลงมาครับเสริม เป็นไงล่ะถึงจะจัด อ๋อกดผิด เรียกนักสื่อลงมาก่อนนะครับ นี่เป็นไง skill เข้ามาดูด เฮ้ย โอ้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 แรงแรงแรงคนดูเฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นไงล่ะตุยไปดิครับน้อง โคตรหล่อโคตรตรึง เย้ โอ้โหของแม่งยังอิ่มคนดูนะผมบอกก่อนเลย ให้ด่านต่อไป รัวๆดันรัวๆคนดู เอาดิเอาดิกำปั้นกำปั้นสหัสวัตร คิวสักหน่อยคนดูเผาเราต้องปกป้องด็อกเตอร์นี่มาเนี่ย Come on man come on man bro ไปฮะ เดินเดินย่องย่องต้องปกป้องด็อกเตอร์ ดูดพลังไว้ก่อน เดี๋ยวตุยเย่นี่เป็นไงล่ะเผาทีนึง กำปั้นครับสวยสวย เฮ้ย เฮ้ย เอาจี้มาดิชาร์จยิง นี่เป็นไงล่ะตุยหมดครับ เก็บบนไม่สนใจใคร มาดีมาดีเจ๊เราโหดอยู่แล้ว นี่พลัง skill สักหน่อย เฮ้ย สับสับ สับโดดสับโดดนี่นี่ เอานัดซื้อลงมาครับสวน skill ก่อน พ่นเข้าไปเป็นไงล่ะ กำปั้นนี่เป็นไงล่ะตุยเย่ฮะ เย้ เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ยได้ของมาสุ่มด้วยแต่ผมออกไปสุ่มตัวก่อนนะนี่อย่างนี้เลยคนดู <laughs> ไหนสุ่มตัวนี่ใช้อันหนึ่ง ได้10 อันเหรอนี่ เฮ้ยนี่มันเติมหรือเปล่าวัตเฮกนี่มันจะเติมเกมแล้วเนี่ยไม่เอาไม่เติม ไอ้ซาร์ดไม่เติมไม่เติม อ้าวกดออกไงนี่ฮึ อ๋อนี่กดย้อนกลับปะโถเอ้ยเกือบไปแล้วกูเกือบได้เติมเกมแล้ว โอเคเราไม่เติมหรอกนะน้องนี่อันนี้โหมดใหม่เหรอโหมดอะไรเนี่ย แย่อะไรเนี่ยหาของเหรอ เฮ้ยได้อยู่นะ ไป อ๋อตัวเข้าไปลุยแน่นอนเลยนะนี่ เย้ โคตรหล่อโคตรตรึง เอาว่าเอาว่าโอเคนะครับทุกผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Fairy Tail Fire Fight นะทุกคนนะสนุกนะครับเกมนี้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมีให้เล่นในส่วนของ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดกันมาได้เด้อคุณดูเด้อสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกัน BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า นี่ยังรอยังตรึงว่า
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย